นะครับ แล้วก็
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยส่งมอบวีดิทัศน์แนะนำแหล่งท่องเที่ยวพร้อมบรรยายภาษามือให้กับโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนายฉัตรทันกุญชร ณ อยุธยา รองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นประธานส่งมอบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ การส่งมอบวีดิทัศน์ให้กับโรงเรียนสอนเยาวชนที่บกพร่องทางการได้ยินเป็นกิจกรรมหนึ่งที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยดำเนินการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวภายในประเทศภายใต้แนวคิดที่มุ่งส่งเสริมให้การท่องเที่ยวเปิดกว้างสำหรับคนทุกกลุ่มรวมถึงกลุ่มผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินและการเห็นซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องหลายปีติดต่อกันโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้จัดทำวีดิทัศน์แนะนำแหล่งท่องเที่ยวพร้อมบรรยายภาษามือประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวจากภาคอีสานและภาคใต้เพื่อให้เยาวชนตลอดจนผู้ที่ได้รับชมทุกคนได้รับรู้ข้อมูลประเทศไทยได้ทั่วถึงเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆสร้างแรงบันดาลใจในการออกเดินทางสำหรับผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินและส่งมอบให้กับห้องสมุดเครือข่ายโรงเรียนสอนคนหูหนวกทั่วประเทศได้ใช้ประโยชน์ด้วยเช่นกันการจัดทำวีดิทัศน์แนะนำแหล่งท่องเที่ยวพร้อมบรรยายภาษามือนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเริ่มจัดทำขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นำเสนอข้อมูลท่องเที่ยวในภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกเพื่อมอบให้กับห้องสมุดเครือข่ายโรงเรียนสอนคนหูหนวกทั่วประเทศโดยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันท่องเที่ยวโลกนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังได้จัดกิจกรรมทัศนศึกษานำเยาวชนผู้มีความบกพร่องทางการได้ยินจากโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน หกสิบ คนเดินทางทัศนศึกษาณอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรค่ายพระรามหก อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีเรียนรู้การดำเนินงานของอุทยานที่เปรียบเสมือนเป็นการเรียนการสอนนอกห้องเรียนให้กับเยาวชนสนุกและรับประสบการณ์จริงสอดแทรกเรื่องของการอนุรักษ์จัดกิจกรรมปลูกป่าให้กับเยาวชนได้ลงมือทำด้วยตัวเองการปล่อยพันธุ์ปูม้าเพื่อมีส่วนร่วมคืนชีวิตสู่ธรรมชาติโดยในเส้นทางทัศนศึกษานั้นยังนำเยาวชนทัศนศึกษาแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงในจังหวัดเพชรบุรีอีกด้วยที่ผ่านมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการจัดทำคู่มือท่องเที่ยวประเทศไทยในรูปแบบอักษรเบรลแนะนำข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยจำนวน ห้าพัน เล่มสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มผู้มีความบกพร่องทางการเห็นให้กับห้องสมุดในเครือข่ายทั่วประเทศพร้อมจัดทำไม้เท้าจำนวน หนึ่งพันหกร้อย อันมอบให้นักเรียนคนตาบอดได้ใช้ประโยชน์อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน
การท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าทุกคนนะครับคนไทยเนี่ยจะต้องได้เที่ยวนะครับไปที่ไหนก็ได้นะครับไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับและน้องๆที่เป็นเยาวชน ที่โรงเรียนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแรงสำคัญที่จะผลักดันในเรื่องของอารยสถาปัตย์เอ่ยนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวในเมืองไทยเองนะครับซึ่งน้องเนี่ยครับก็ก็เหมือนพวกเรานะครับคือเวลาไปเที่ยวไหนก็ถ่ายรูปแล้วก็แชร์แล้วก็เล่าต่อนะครับก็จะเป็นการ เชิญชวนทุกคนนะครับให้ได้เที่ยวในเมืองไทยนะครับก็ถึงมีกิจกรรมวันนี้แล้วถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญขององค์กรของททท.เรานะครับเพราะว่าเราเนี่ยอยากต้องการที่จะเข้าสู่สังคม นะครับช่วยเหลือสังคมมากขึ้นนะครับโดยเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เที่ยวครับผม
การจัดทำวีดิทัศน์แนะนำแหล่งท่องเที่ยวพร้อมบรรยายภาษามือ นับเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเยาวชนที่บกพร่องทางการได้ยิน เยาวชนให้ความสนใจ และชื่นชอบกับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ผ่านจอโทรทัศน์ที่ได้ชม และมีความประสงค์ที่จะเดินทางสัมผัสในพื้นที่จริง นอกจากนี้ยังเติมเต็มความสุขให้กับเยาวชน ด้วยการเลี้ยงอาหารกลางวันแสนอร่อย พร้อมเสิร์ฟไม่อั้น ให้น้องๆได้มีรอยยิ้มที่สดใส เป็นหนึ่งคนสำคัญในสังคม ที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปในอนาคต